เดินออกกำลังกายจ้ะ ธรรมชาติ ดูเห็ดไปด้วย ไม่มีเห็ดสักดอก
Jaha.
Är det säkert?
Det ser husmansplatsen de har.
อืม
Ja. Nu går hit då. Kommer ut i vägen.
คนเดินป่า คนเดินออกกำลังกายเยอะ ไม่มีเห็ดสักดอก แต่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้มาเที่ยวนะคะทุกคน มาธุระพรุ่งนี้ ลางานมาสามวัน ทำธุระพรุ่งนี้เสร็จ เราก็กลับบ้านเดินออกกำลังกายตาก็หาเห็ด ไม่มีสักดอก ดีมากที่เดินออกกำลังกายเขา ดูค่ะด้านหน้าก็น่าเดิน ไม่มีคนอาศัยนะคะ ไม่ใช่ป่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ระหว่างป่าเขาก็จะมีบ้านคน เขาอยู่กันแบบห่างๆ เราจะข้ามฝั่งโน้น นี่แหละค่ะคนอาศัยอยู่ในป่า อยู่ในป่าแบบนี้เขาก็มีขนส่งนะคะ จะ มีขนส่งสาธารณะให้ แต่อาจเป็นเวลา ใครคิดจะมาอยู่เมืองนอก ถ้าเกิดแฟนไม่ได้อยู่ในเมือง เราก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้สะดวก ถ้าคนอยู่ในเมือง เราก็สามารถ ไปเรียน ทำงาน ถ้าอยู่นอกเมืองนี่มันก็ ต้องเรียนภาษา ต่อภาษาต้องทำใบขับขี่ ที่นี่รถ ถือว่าไม่แพง แต่มันต้องเสียภาษี ทุกอย่างเสียภาษีจ่ายภาษี ไปตรวจสภาพรถตามเวลา จะถึงแคมปิ้งแล้วค่ะ เดินไกลมาก แต่บรรยากาศมันไม่หนาว มันไม่ร้อน